Lady Zodiac สวัสดีค่ะ
Lady Zodiac สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการจะซื้อคอนโด
ใช่
อืม ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างปลาลองให้ความรู้คุณผู้ชม
การเลือกซื้อคอนโด จริงๆคอนโดมันก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งอะนะคะเราก็ต้องเลือกให้มันแบบน่าอยู่ความสะดวกสบายนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด
อืม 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 อือฮึ
คอนโดเนี่ยก็จะมีเรื่องของที่จอดรถ ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนไปเองเนี่ยก็จะเจอปัญหาที่จอดรถ
อืม ใช่
บางทีเนี่ยคือแทบจะแบบต้องรีบกลับบ้านเร็ว เพราะเดี๋ยวไม่มีที่จอดเพราะเดี๋ยวนี้
อืมอืมอืมมีมี มีเพื่อนเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เปอร์เซ็นต์ของคอนโดเนี่ย ถ้าไม่ใช่คอนโดที่ที่มีราคาสูงหรือคอนโดที่มีพื้นที่ในการจอดรถแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> อ่า จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ถ้าไม่ไม่ไม่แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
จะอืม
ก็อาจจะอยู่ที่ในสัดส่วนที่หก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่อืมใช่
หกสิบอ่าหกสิบ สี่สิบ หรืออะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะค่อนข้างที่จะ
อืม ต้องแย่งกัน
ต้องแย่งกันอันนี้คือสิ่งสำคัญมากอีกอย่าง
อืมอืม
ถ้าเป็นคนเมืองอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมีรถ
อืม ใช่
จะมีรถกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญในการที่เราจะเลือกซื้อคอนโดเนี่ย
อืม
หนึ่งเราต้องเลือกของเลือกในส่วนของความสะดวกสบาย ที่จอดรถ
อืม อืม อืม
บรรยากาศทุกอย่างหน้าคอนโดส่งผลหมด
หมด
นะคะก็คือกำลังเราเรากำลังจะพูดถึงฮวงจุ้ยของคอนโด
อืม อืม
ฮวงจุ้ยของคอนโดก็คือมีผลหมดเลยว่า
อืม
ทางเข้าของคอนโดเป็นยังไง การเข้าออกสะดวกสบายไหม
อืม
มีรถเข้ามีรถออกแบบไหน
อืม อืม
พื้นที่ในการจอดรถหน้าคอนโดเป็นยังไงบ้าง เพราะบางทีเนี่ย
อืม
อาจจะมีคนนอกมาหาเรา การที่เขาจะมาจอดด้านหน้าหรือพื้นที่โล่งๆด้านหน้า
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งที่จอดรถสำหรับคนภายนอกเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ทิศทางของคอนโดเองทุกอย่างมันมีความสำคัญหมดเลยนะคะเพราะว่าแต่ว่าส่วนใหญ่คอนโดเองเนี่ยนะคะ
อืม
เจ้าของคอนโดที่เขาลงทุนในการสร้างคอนโดเนี่ย ปามองว่าเขาก็คงน่าจะดูเรื่องของฮวงจุ้ยมาแล้วในระดับหนึ่ง
อืม ระดับหนึ่ง
นะคะเพราะว่าเขาก็ต้องอยากจะขายคอนโดของเขาเนี่ยให้หมดทุกห้องอยู่แล้ว
อืม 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 อืม
แต่เราเองในส่วนที่เป็นลูกค้าที่จะไปซื้อเนี่ยนะคะหนึ่งสิ่งแรกที่ปาบอกก็คือภายนอกนั่นเองนะคะตั้งแต่หน้าคอนโดเป็นต้นมาแล้วก็ที่จอดรถ
อืมอืม อืม อืม
อีกส่วนสำคัญที่สุดคือห้องที่เราจะเลือก
ตำแหน่งของห้องเนาะ
ตำแหน่งของห้องที่จะเลือก
ต้องห้ามใกล้อะไร ห้ามไกลอะไร อะไรอย่างนี้ไหม
ส่วนใหญ่นะคะ ที่ปาจะแนะนำเพื่อในการซื้อคอนโดเนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะไม่เอาใกล้ลิฟต์
อืม อืม อืมเพราะเพราะว่าอะไรอ่ะ
แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลือกของชั้นก่อนดีกว่าเนาะ
อืม อืมอืม อืม
ชั้นที่เราเลือกเนี่ยนะคะ จะต้องอยู่สูงประมาณหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ชั้นกลางก็คืออาจจะสูงไปไปนิดนึงสูงไปเลย
อืม ไปเลยอืม
เพราะว่าถ้าเราเอาชั้นที่มันอยู่ใกล้กับที่จอดรถ
อืม
คนอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันอยู่ใกล้ที่จอดรถก็จะสะดวกสบายอาจจะไม่ต้องขึ้นลงเยอะ
อืม
หรืออาจจะเดินบันไดเลยก็ได้
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าถ้าเราอยู่บนขึ้นมาจากชั้นของลานจอดรถไม่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ
อืม
เวลาเขาจะสตาร์ทรถเนี่ยนะคะ
อืม
ควันของรถ กลิ่นของน้ำมันเครื่อง
อืม
หรือกลิ่นของอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยนะคะ
อืมอืม
มันจะลอยขึ้นมา
อืม
แล้วมันอาจจะเข้ามาในห้องเราได้
อืม อืมไม่ได้คำนึงถึงเลยนะ
อันนี้คือสิ่ง
เอาจริงเรื่องเนี้ย
อันนี้คือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะอันดับที่สองก็คือว่าชั้นที่เราเลือกแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ๆ ๆๆ
เราจะไม่อยู่ใกล้ลิฟต์
อืม
เพราะไม่งั้นทั้งวันคุณจะได้ยินแบบติ้งตองหรือเสียงคนเข้าออกเดินลิฟต์เสียงคนคุยกันอยู่ตลอดเวลา
เสียงคนคุยกันอะไรอย่างงี้อืม
ซึ่งมันก็จะรู้สึกไม่ส่วนตัว
ใช่ๆ อื
นะคะ อันที่สามก็คือไม่อยู่ใกล้
ม ที่ทิ้งขยะ
ที่ทิ้งขยะ
อืม
เพราะว่าคอนโดบางคอนโดเนี่ยนะคะในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดทิ้งขยะ
อืม จุดทิ้งขยะ อืม
ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไม่อยู่ใกล้
อ
หนึ่งไม่อยู่ใกล้นะคะ
ืม
สองเราจะไม่อยู่ใต้ลม
อืม
ของโซนที่มีที่ที่มีวางอ่าที่วางที่วางถังขยะ
ที่ขยะ อืม
นะคะ แล้วก็อันดับต่อไปเลยก็คือว่าห้องของเราเนี่ยเวลาเราเข้าไปภายในห้องแล้วอะค่ะ หันไปด้านทิศไหน
อืม ทิศไหน
สิ่งสำคัญเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าเป็นห้องนอน
อืม
ปามองว่าเนี่ยเราควรจะอยู่ในทางทิศตะวันออก เพราะว่าทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นแสงอ่อนๆยามเช้า
อืม ใช
และเป็น่แสงที่เหมือนปลุกให้เราไปทำงานด้วย ถ้าเราไปเลือกเอาด้านทิศตะวันตกเนี่ยนะคะ
อืม
มันจะเป็นความร้อนที่ร้อนมาก
อืม
ร้อนในที่นี้โอเค คุณอาจจะไม่ได้อยู่ช่วงบ่ายในที่ห้อง คุณอาจจะกลับมาตอนเย็น
อือ ๆๆ อืม
แต่แสงที่มันทิ้งอุณหภูมิมายังผนังของห้องใช่ค่ะ
ตั้งแต่บ่ายอะเนาะตั้งแต่เที่ยงถึงเย็นน่ะ
ตั้งแต่ผนังของห้องเนี่ยมันจะดูดอุณหภูมิสะสมเอาไว้
มันเก็บ อืมใช่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นในห้องเราเนี่ยมันจะอบด้วยความร้อน
อืม อบร้อนอืม
เวลาเราเปิดแอร์เนี่ยอุณหภูมิของแอร์เนี่ยมันก็จะทำงานหนัก
อื
แอร์ก็จะเสียเร็ว
ม
น้ำยาแอร์ก็จะหมดเร็ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือจะมีสิ่งสำคัญมาก และอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลย
อืม
เสียงของลมที่มันมาปะทะกระจก ถ้าคุณเอาหูไปแนบตรงใกล้ๆบริเวณกระจกที่เป็นหน้าต่าง
อืม อืม
ของห้องคอนโดของเราเนี่ยนะคะ ถ้าได้ยินเสียงลมและเสียงหวีดหวิว อันนี้เราก็จะไม่เลือก
อื
เพราะว่าถ้าเรายินได้ยินสมมติว่าเรานอนอยู่เนี่ยนะคะ
ม
สมมติเป็นกลางคืน
อืม อืม
มีเสียงลมมาปะทะและมีเสียงวีดวีดวิววิวทั้งคืนอย่างเงี้ย
อืม
มันจะทำให้คุณนอนไม่หลับและคุณรู้สึกผวา
อืม
บางทีอาจจะมีลมมากระแทก
อืม
หรือว่ามีเสียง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 ลมหวีดหวิวอะค่ะ
อื ม
ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน อันนี้เราก็ต้องดูด้วยเพราะว่าทิศทางลมบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
อืม อืม
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าห้องนอนที่เราจะต้องนอนประจำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่อยู่ในส่วนของทิศตะวันตกทิศตะวันตกเฉียงใต้
อืม อื
ค่ะ อันนี้ก็จะมีส่วนสำคัญมากๆ
ม
คือไปอยากให้ทุกคนเลือกคอนโดอย่างจริงๆจังๆก่อนที่จะเลือกก่อนที่จะซื้อหรือก่อนที่จะเข้ามาอยู่เพราะว่าอันนี้มันก็มีสิ่งสำคัญที่เวลาเราจะส่งต่อห้องของเราเออของ
อืม ต้องตัดสินใจดี ๆอืม ขายต่ออะเนาะมันก็จะได้ขายง่ายอืม
ใช่เพราะว่าเราสามารถไปอธิบายให้เขาฟังได้เลยว่าคอนโดฉันเป็นแบบนี้นะ
ใช่ ห้องเราดียังไงเนาะอืม
ใช่แล้วก็ที่จอดรถสะดวกสบาย แล้วห้องเนี่ยอยู่ในทิศทางไหนที่มันสะดวกสบายสำหรับคุณ
อืม อืม
แล้วก็มันถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนซื้อเราอยู่เราก็มีความสุขนะคะแล้วเวลาสมมติว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้คอนโดนี้แล้วอาจจะมีภาวะที่เราอาจจะต้องขายออกไปจริงๆ
อืม อืม อื
เราอาจจะย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ๆ ๆ อืม
เราก็จะขายออกง่าย แล้วก็ราคาที่เราขายเนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่มันไม่ตกลงไป
ง่ายๆใช่ ใช่ ใช่ นี่แหละ
ค่ะ
เป็นเทคนิคดี ๆ สำหรับคนที่ติดตามช่อง Lady Zodiac นะคะ ก็จะได้ข้อมูลดี
ค่ะ
ๆ แบบนี้ เอาไปประกอบการตัดสินใจของคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะสำหรับคลิปนี้เรา เราลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกช่องของเราเลย Lady Zodiac นะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย